อุ๊ย ส่งรูปมาให้ด้วยน่ารัก มันเกิดเหรอ ได้สิคะ เบบี อยาก ได้อะไร เดี๋ยวเขาซื้อให้ น้ำหอม ขวดสัก 50,000 ดีไหม เบาๆ คนอะไรอ่ะหล่อ หล่อ
พวกมึง นี่ โบนัสกูออก พวกมึงเอาของไปแบ่งกันนะกูแวะซื้อมาให้
เดี๋ยวนะ นี่มึงทำงานแผนกเดียวกับกูบริษัทเดียวกับกู ทำไมมึงถึงได้โบนัสแค่คนเดียววะ แล้วดูดิ แต่ของแบรนด์เนมมาทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้โห นี่นะ
เลือกเอาเลย มาพวกมึงแบ่งกันแบ่งกันอะ ชอบอันไหน เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูขอถ่ายรูปหน่อยนะ
โอ้โห
เออ เป็นไงเจ๋งป่ะ
ขอบคุณ
มึงลองแกะกันดู
คุณนะเว้ย
เออ อ่ะนี่
โคตรแพง อยากได้โบนัสมากกว่า ถึงไหน ยังไง โอ้ โอ้ประตูบาน กินข้าวกันเพื่อน
ที่รักบังเอิญเจอกันน่ะบังเอิญเจอกันได้ไงเนี่ยคิดถึงอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวคุณเป็นใครนะผมไม่รู้จัก
เฮ้ยแน็กคุณจะไม่รู้จักฉันได้ยังไง นี่เราคุยกันมาเป็นเดือนแล้วนะคุณอย่าพูดแบบนี้สิฉันใจไม่ดีเนาะ
คุยอะไรครับ
แน็
นะคะ
นี่คุณเป็นใครอีกเนี่ย
อ้าวก็เราเป็นแฟนกันนี่คะนี่คุณอย่าเขินเพื่อนคุณสิคะเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักนะคะว่าฉันชื่อน้ำตาลเป็นแฟนแน็กค่ะ
ไม่ใช่นะครับคุณ
นี่ แกจะเป็นแฟนแน็กได้ยังไงฉันต่างหากที่เป็นแฟนแน็ก
ไม่ใช่นะคะฉันก็คุยกับแน็กมาเป็นเดือนแล้วอะค่ะ
เขาไม่มาคบอีผู้หญิงเตี้ยๆอย่างแกหรอก
แต่เขาก็ไม่น่าจะคบผู้หญิงที่แต่งตัวเหมือนปลาสลิดบางบ่อแบบคุณนะคะ
เฮ้ย มึงกล้าดียังไงมาแอบคุยกับเมียกูให้สัตว์ คุยอะไรครับเพ่ มึงยังโกหกอีกเลยเฮีย
เฮ้ยพี่ ใจเย็นก่อนนะครับไอ้บอยช่วยห้ามดิ
ทุกคนดูไว้นะ ไอ้พวกผู้ชายแก๊งเนี่ยแม่งเจ้าชู้ทั้งนั้นอ่ะไอ้นี่ กูแอบคุยหลายคนส่วนไอ้สัตว์เนี่ยแม่งแอบคุยกับเมียกู
ผมไม่เกี่ยวนะพี่
เฮ้ยไอ้บอย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงแอบคุยกับเมียกูอีกมึงเจ็บตัวกว่านี้แน่
อะไรวะ
นี่ แก๊งแกนี่มันเจ้าชู้ทุกคนเลยใช่ไหม ในเมื่อแกไม่จริงจังกับฉัน งั้นก็คืนตังค์ฉันมาทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันโอนจ่ายให้แกที่ฉันซื้อของให้แกทุกสิ่งทุกอย่างโอนตังค์คืนมาเลยนะ
ใช่ของฉันด้วยค่ะคืนมาเลยนะคะถ้าไม่คืนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะประจานให้หมดเลย
คืนมา
เท่าไหร่ครับ
120,000
50,000
ถ้าไม่จ่ายเนี่ยฉันจะแจ้งตำรวจเลยนะฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
โอ๊ย โอ๊ย จ่ายก็ได้ครับ
สแกนจ่ายมาเลย120,000 บาท เธอ เราเป็นเพื่อนกันละกัน โชคร้ายจริงๆที่ไปเจอผู้ชายแบบนี้
เออหลอกเงินเราได้ไงวะ
อ๋อคิดว่าหล่อมากนะหรือไงฮะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะ มึงเอาลูกพวกกูไปทำแบบนั้นได้ยังไงอะ ฮะ
อะไร ไม่ใช่กู มึงอย่ามาปักปำกูแบบนี้นะเว้ยกูไม่ได้ทำ รูปพวกนั้นมันเอามาจากอินเทอร์เน็ตได้เว้ยไม่ใช่กูจริงๆ
ใจเย็นก่อนนาย เราไม่มีหลักฐานอะอย่าไปใส่ร้ายบอยเลย
จะให้ใจเย็นได้ยังไงอะ มึงโดนทำร้ายแบบเนี้ย กูเสียเงินไป200,000แล้วตอนนี้บริษัทก็ กล่าวหากูว่ากูเป็นคนหลอกลวงชอบหลอกเอาเงินผู้หญิงทั้งที่กูไม่ได้ทำอ่ะ
แต่มันไม่ใช่กูไงกูไม่ได้ทำกูจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรวะ มึงพูดมาแบบนี้กูเสียใจนะเว้ยกูเพื่อนพวกมึงนะ กูจะทำให้มึงโดนชกเพื่ออะไรอ่ะแล้วกูจะทำลายชื่อเสียงมึงเพื่ออะไรอ่ะมึงคิดดิวะ กูไม่ได้ทำ ไอ้เจ๊ อ่ะพวกมึง
ใช่มึงจริงๆด้วย ที่เอารูปพวกกูไปทำแบบนั้น
เฮ้ย ว่าไปเรื่อย กูเคยบอกพวกมึงแล้วไงกูไม่ได้ทำชาวเน็ตที่ไหนเขาก็ทำได้หรือเปล่าวะ
รูปอะไรไม่เห็นเลย
มึงจะเห็นได้ไงอ่ะ ก็รูปที่กูโพสต์ไปเนี่ย กูตั้งค่าให้มีแค่ไอ้บอยเท่านั้นที่เห็น
มึงรู้ตัวไหม มึงทำแบบเนี้ย การกระทำของมึงอะทำให้กูเจ็บแค่ไหน
กูจะไม่เอาเรื่องมึงนะเว้ย แต่มึง ต้องคืนเงินกูให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลย
จ่ายบ้าจ่ายบออะไรวะ ก็ตอนกูเอาของมากูให้พวกมึงพวกมึงก็ยังขอบคุณกูอยู่เลยอ่ะ มึงมาเอาตังค์กูตอนเนี้ยกูไม่ให้หรอกเว้ย
เฮ้ย วันหลังนะมึงอย่าเอารูปพวกกูอะมาทำแบบนี้อีกนะ
มึงไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เจฟ ตอนนี้กูแจ้งความกับตำรวจแล้ว ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ก็มีแค่มันนั่นแหละที่เป็นคนทำ
ก็แล้วแต่พวกมึงเลย หลังจากนี้ กูจะไม่ใช้รูปพวกมึงสองคนอีกแล้ว ตอนนี้กูเจอคนที่รักกูแบบที่เป็นกูจริงๆเว้ย กูใช้รูปตัวเองแล้วเขาก็รักกูมาก ผู้หญิงคนนี้สวยมากเลยนะเว้ย เดี๋ยวพวกมึงเจอแน่พวกมึงอย่าอิจฉาละกันเขาจะมาช่วยกูเก็บของทั้งหมดนี่แหละเพื่อไปอยู่กับเขา เขาทักกูมาแล้วเว้ย ตอนนี้เขาถึงบริษัทเราละ พวกมึงได้เจอแน่ และอย่าอิจฉากูแล้วกัน
ที่รัก
ที่รัก เป็นไง แฟนกูสวยไหม ถ้าพวกมึงอยากได้แบบนี้เนี่ย พวกมึงต้องหล่อ all the time handsome all the time
ที่รัก
ที่รัก
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ
จริงๆแล้วเนี่ย เมยคือแฟนตัวจริงของกู ต้องขอบคุณแฟนของกูนะ ที่สวยขนาดนี้ ถึงหลอกผู้ชายแบบมึงได้
ที่จริงแล้วเนี่ย ฉันเห็นนายตั้งแต่ที่แอบอ้างเป็นแน็กตั้งแต่ต้นนู้นแล้วที่ไปเอาของจากผู้หญิงพวกนั้นน่ะ
แน็ก
อ๋อ คือ
แน็กเหรอคะ
โทษนะครับพอดีว่าแน็กไม่ว่างอะครับก็เลยให้ผมมารับของแทนแล้วก็ฝากขอบคุณคุณชบาคนสวยนะครับ
งั้นเหรอคะ แน็กเขาคงตั้งใจทำงานมากเลยสินะคะ งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะงั้นฉันฝากของให้แน็กด้วยนะคะ ฝากบอกแน็กด้วยนะคะว่าฉันคิดถึง
ได้ครับ
เดี๋ยวไว้มาใหม่ค่ะ
นี่แน็กกล้านอกใจฉันเหรอ เจอแน่
อ๋อคุณน้ำตาล ทางนี้ก่อนครับ
อ้าวแล้วแน็กอยู่ไหนเหรอคะ ไหนบอกว่าจะมาฉลองครบรอบ1 เดือนของเราอะค่ะ
อ๋อคือว่าแน็กเขาปวดท้องนะครับเลยมาไม่ได้ ถ้ามีอะไรนี่ก็ฝากให้ผมก่อนได้นะครับ
งั้น ฉันฝากของชิ้นนี้ให้เขาหน่อยละกันนะคะ
ได้ครับไม่มีปัญหา คุณน้ำตาลครับ ผมพอจะแฮนซัมไหมครับ โอ้ ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ลูกพวกมึงนี่ช่วยกูได้เยอะเลยนะเนี่ย
เป็นไงอะ ไปหลอกลวงคนอื่นแบบนี้ แต่โดนหลอกกลับบ้างรู้สึกยังไง เสียเงินอะมันไม่เท่าเสียใจใช่ไหม
กูแค้นไอ้เหี้ย มึงทำให้กูเป็นแบบนี้ ไอ้เหี้ยกูแค้น เจ้าหน้ากูไว้กูจะจดชื่อกูไว้ให้หมดเลย